ตอนนี้ก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศกับอิหร่านกับเลบานอน ลูกแรกจะเป็นแต้มแรกจะเป็นของใคร เอามาแล้วโอ้โห ยังได้อยู่
โอ้ได้
ได้อยู่
โดนแบบนี้โดนโดน
เออได้อยู่ได้อยู่ เอา
โอ้ อีเลยอีเลยอีเลย
อิหร่านได้แล้วแต้มแรกเสิร์ฟไปอีก เลบานอนรับได้ตบขึ้นมาโอ้ ตอนนี้ก็1-1ครับ เลบานอนจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟมาแล้วอิหร่านรับได้ เซตไปตบโอ้ อิหร่านจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เลบานอนรับได้แล้วก็ตบขึ้นมาโอ้โหยังรับได้ยังรับได้อ้าว
โดนแบบนี้เอ้ยโอ้ยไม่น่าเลย ดักทางอยู่
เลบานอนจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
พี่
อุ้ย
พี่
โอ้
อิหร่านได้แต้มแล้วก็จะเสิร์ฟครับ
ไม่ได้เติม
มาแล้ว เลบานอนตั้งขึ้นมาบล็อกได้ เลบานอนตั้งขึ้นแล้วตบเบาๆโดนไหมโดนโดนไหมโดนโดน
มา
อิหร่านเสิร์ฟต่อ ตอนนี้ยังอยู่ที่เซตแรก โอ้ตกยังได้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  ออก
ล้มล้มเฮ้ยจะเจ็บนะ
ตอนนี้อิหร่าน4เลบานอนได้3เซตที่1ครับรอบชิงชนะเลิศ เลบานอนจะได้เสิร์ฟครับ
โอ้ย
อิหร่านเสิร์ฟมาแล้ว รับได้ครับ ตบคืนบล็อกได้ อิหร่านเสิร์ฟต่อครับแต้มอยู่ที่6-3เสิร์ฟมาแล้ว เลบานอนรับได้ตบขึ้นไป
งัดขึ้นมาโอเค
อิหร่านรับได้
โดนแบบนี้โดน
runner แล้วก็เบาเบาโอ้
มาชาลา
7-3ครับ อิหร่านจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อด้วยสกอร์7-3ครับ โอ้8-3อิหร่านนำเลบานอนครับ อิหร่านได้เสิร์ฟต่อครับ เลบานอนรับได้ตบขึ้นไปโอ้ลูกออก
โอ้ยทัชบอล
ทัชบอล เลบานอนเสิร์ฟไปอิหร่านรับได้ ลูกหลอก อิหร่านเสิร์ฟต่อครับ9-4ครับ ตบขึ้นโอ้ เป็นแต้มของเลบานอน9-5ครับ เลบานอนเสิร์ฟอิหร่านรับได้เซตขึ้นตบเลยหูลูกออก เลบานอนได้แต้มครับเป็น6-9ไล่มาแล้วไล่หลัง เลบานอนได้เสิร์ฟต่อ อิหร่านรับได้เซต
โดน
แล้วก็ตบบอยหยอดเบาๆ อิหร่านจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อครับ ตึ๊บ ตบขึ้นมา
โดน โดนแน่
โอ้ยได้เลบานอนรับได้ขึ้นมา อิหร่านรับได้ under ไป หลอด
หัวซักหัวสวมแล้วเลบานอน
อิหร่านตบคืน สกอร์ยัง11-6ครับอิหร่านเสิร์ฟต่อครับ เลบานอนรับได้เซตขึ้นมา
โดนแบบนี้โดน
บอดหยอดอิหร่านโอ้
มาชาลา
นำไปห่างไปแล้วครับ12-6ครับ
โดนเหนือเลย อุ้ย
ลูกนี้ติดเน็ตเสียแต้มครับ
รีบรีบกิน
เลบานอนจะได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาแล้ว
เอ๊ะ
เอา ติดเน็ตแจกคนละแต้ม
ไม่มันเหมือนเมื่อเช้าเลย
ศึกชิงน้ำมัน
<laughs> ชิงบ่อน้ำมันใช่ไหม
ศึกชิงบ่อน้ำมันทั้งสองครับ
กำลังไปสักพักไปกัน
อิหร่านเสิร์ฟต่อ
โดนแก้แล้วโอเคโดนแบบนี้
เอ้ย
หาย
อิหร่านเสิร์
โอ้ วัชลา
ฟ สกอร์ 14-7 ครับอิหร่านเสิร์ฟต่อครับ มาแล้วเลบานอนรับได้เซตขึ้นมาตบโอ้โห
โอ้ยมากระจึงเลย
สกอร์ นะครับเป็น8นะครับตีตื้นขึ้นมาห่างๆเลบานอนเสิร์ฟต่อ อึ๊บอิหร่านรับได้ โอ้โห เรียบร้อย เสิร์ฟมาแล้ว เลบานอนตบโอ้โห ได้แต้มครับ แต้มอยู่ที่9-15เลบานอนเสิร์ฟต่อ
โอ
โอ้ย
้
เสียแต้ม อิหร่านจะเสิร์ฟครับ 16-9
วันพรุ่งนี้วันหยุดค่ะ
ตบคืนอ้าวได้
เอ อไม่ทันแล้วโอเคโอเค
ได้
โดนแบบนี้โดนเฮ้ย
ยอดโอ้
โอ้ย
ยังได้ยังได้
อุ้ย
16-10เลบานอนเสิร์ฟครับ ตบโอ้ เรียบร้อย เสิร์ฟมาแล้วอิรัก อิหร่านครับอิหร่าน
ที่รักไม่มา
<laughs> อิรักไม่มา
ที่รักมาตี โอเค เย้ อิหร่าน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  โอเคจัดการ มาชาลา
เอาตบลงไปอิหร่านเอายอด
อิหร่านเลยอิหร่านเลยอิหร่านเล
อิหร่านเสิร์ฟต่อครับ เลบานอนรับได้แล้วก็ตบคืนมา ออกให้ลง เป็นแต้มของเลบานอน ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 11-9
เขาจะลุกซื่ออยู่นะเหมือนว่าลุกซื่ออิหร่าน
เลบานอนเสิร์ฟมา ติดเน็ตอีกแล้ว
درسته. ایران و تیم لبنان.
อิหร่านเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
انشالله که ایران
เสิร์ฟไปแล้ว
مسابقه رو انشالله به
เลบานอนตบขึ้นมาโอ้ทัดนะครับตอนนี้เลบานอนได้แต้ม
البته این ست هم دیگه آخراش.
เลบานอนเสิร์ฟมาครับ อิหร่านรับได้ under ขึ้นแล้วก็ตบลงโอ้โห อิหร่าน
เลิศนะคะระหว่างทีม
ก็
من یه لحظه برم تیم رو تشویق کنم
นะคะซึ่งอิหร่านก็ชนะไปแล้วเซตที่ 1นะคะ
ครับ เป็นการชิงชนะเลิศนะครับ อิหร่าน ชนะไปในเซตที่ 1 ครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มที่เซตที่ 2 ครับ ระหว่างอิหร่านกับเลบานอน มีแต่เจ้าพ่อน้ำมันทั้งนั้นนะฮะ เอาละครับ แต้มแรกจะเป็นของอิหร่านหรือเลบานอน อิหร่านเสิร์ฟไปแล้ว เลบานอนตบมาอ้าวอิหร่านรับได้ แล้วก็ under ตบลงไป เลบานอนยังรับได้ แล้วก็ ตบคืนมา อิหร่านรับได้ แล้วก็เซตเตี้ยอย่างเรียบร้อยลูบลง แต้มแรกเป็นของอิหร่านครับ อิหร่านเสิร์ฟ เลบานอนตบขึ้นมา โอ้ยติดเน็ตครับ เอาอิหร่านได้เสิร์ฟต่อครับด้วย2-0แต้มครับ เสิร์ฟไปแล้ว เลบานอนรับมา เป็นจึ๊บโอ้เรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นแต้มของเลบานอนครับ เลบานอนจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟแล้วอิหร่านรับได้ under ตบคืนโอ้โหยังรับได้ โอ้ยไม่ข้าม ตบคืนมาไหมโอ้ยยอดเป็นแต้มของเลบานอนครับ สกอร์2-2ครับอ้าวสูสีนะครับเซตนี้ ดูต่อเลบานอนจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาแล้ว อิหร่านรับได้เซต ยอดเลบานอนรับได้อ้าวอิหร่านเอาคืนมาอิหร่านตบคืนโอ้โหลูกนี้เด็ดขาดมาก อิหร่านเสิร์ฟครับ เลบานอนรับได้เซตให้เพื่อนตบขึ้นมาออก ตอนนี้อิหร่านนำอยู่4-2ครับอ้าวอิหร่านเสิร์ฟต่อ เลบานอนรับได้เซตให้เพื่อน ตบขึ้นยอดอ้าว เอาเรียบร้อยยังเซตเอาเรียบร้อย ครับ เสิร์ฟไปแล้วครับ อิหร่านรับได้ under เซตขึ้นมา เรียบร้อย อิหร่านเสิร์ฟมา เลบานอนรับได้เซตให้เพื่อนตบลงไปโอ้โหอิหร่านยังรับได้โอ้เป็นแต้มของ เลบานอนครับ โอ้ยยัง ตอนนี้แต้มนะครับอิหร่านนำ6-4ครับ อิหร่านจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อครับ เสิร์ฟมาแล้ว เลบานอนรับได้เซตให้เพื่อนแล้วก็ตบลงไปยังอิหร่านยังรับได้เจิบขึ้นไปยังได้ยังได้อ้าว ตบลงไปโอ้โหเด็ดขาดมากครับ
ดูความเหนือดูความเหนือความเหนือ เอสเรา
อิหร่านเสิร์ฟต่อครับ เลบานอนรับได้ under ให้เพื่อนแล้วก็ตบขึ้นไปอิหร่านรับได้ under ให้เพื่อนแล้วก็ตบโอ้โหเด็ดขาดมากนะครับ นำห่างเป็น8-4ครับอิหร่านนำเลบานอนครับ ตอนนี้เป็น อิหร่านเสิร์ฟต่อครับ เสิร์ฟมาแล้ว
โดน
อ้าว คืนอิหร่านตบมาโอ้ลูกนี้ออกนะครับเป็นแต้มของเลบานอนครับ5-8ครับ เลบานอนเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ อิหร่านรับได้ตบโอ้ยยอดโอ้ เสิร์ฟไปแล้วครับ เลบานอนรับได้แล้วก็ตบคืนหยอดได้แต้มนะครับ เป็นแต้มของเลบานอนครับ6-9ครับ ตอนนี้กำลังแข่งขันอยู่ในเซตที่2ครับเซตแรกนั้นเป็นอิหร่านนะครับชนะไปเก็บได้แล้ว1เซต ตอนนี้ก็เป็นเซตที่2ครับ เลบานอนเสิร์ฟ เซตให้เพื่อนแล้วก็ตบโอ้โหเด็ดขาดมากลูกนี้ ตอนนี้แต้มอยู่7-10เลบานอนเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับโอ้โห แรงมาก อิหร่านตบลงไปบล็อกได้แต่ออกลูกนี้เป็นแต้มของอิหร่าน โดยสกอร์11-7ครับ
شیر مادر نون پدر حلالتان ماشاءالله.
โอเค มาแล้ว เลบานอนตบขึ้นมาโอ้บล็อกไม่ข้ามครับ ลูกทัด8-11ครับ เสิร์ฟเสียอีกแล้ว แจกแต้มให้กับอิหร่าน อิหร่านจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ อิหร่านเสิร์ฟต่อครับ เลบานอนรับได้เซตให้กับเพื่อนตบขึ้นไปโอ้ลูกนี้ เป็นแต้มของ อิหร่านครับ
ขอมือกองเชียร์ด้วยค่ะ โยกโอ้โห
อิหร่านจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อครับด้วยสกอร์13-8ครับ มาแล้ว ตบขึ้นมาโอ้โหเรียบร้อยนะครับ เป็นแต้มของ ลูกนี้ออกครับ เป็นแต้มของ เลบานอนครับ9-13เอาไล่มาแล้วไล่เข้ามาแล้ว เอาเชียร์กันครับ เซตที่2แล้วครับโอเคอิหร่านรับได้ ตบโอ้ลูกนี้ เป็นแต้มของ อิหร่านครับ 19-9 แล้ว ใช่เหรอ14นะ14 14นะครับไม่ใช่19นะครับ14เอาละ เซตมาเพื่อนหยอดไปอิหร่านรับได้ ยออ้าวข้ามมา เซตให้เพื่อน หยอดอีกแล้วเอายังได้เรียบร้อยยัง ได้หรือไม่ได้เอามาแล้วเซตให้เพื่อนแล้วก็เลียดเด็ดขาดมากลูกนี้15-9ครับอิหร่านเสิร์ฟต่อครับ เซตมาแล้วก็ตบบ้าบล็อกได้โอ้โหเป็นแต้มของอิหร่านแล้วครับ เริ่มห่างออกไปเรื่อยๆครับรอบชิงชนะเลิศเซตที่2นะครับ อิหร่านเสิร์ฟต่อครับ โอ้ไม่ข้าม นะครับ ตอนนี้ก็ 17-9 อิหร่านนำห่างอีกครับเหลืออีก4แต้ม ก็จะได้เซตที่2นั่นก็หมายถึงเป็นแชมป์นะครับ เอเชีย รุ่นอายุ U19 ครับ โอ้ เป็นแต้มของเลบานอนครับ อิหร่านรับได้ หยอดเรียบร้อยโอ้ โทษที ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 19-10 ครับ อิหร่านนำห่างนะครับ เอาละครับเสิร์ฟมาแล้ว เลบานอน ตบขึ้นมา ลา ลงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแต้มของเลบานอนครับ เบเราจะฮึดสู้ได้ไหมแต้มห่างกันอยู่ที่ 11-19 ครับ เอาเลบานอนเสิร์ฟมา กึบ โอ้ยแจกแต้มอีกแล้วโอ้เสิร์ฟติดเน็ตบ่อยนะครับ
Stand up, stand up. Now everybody clap your hands.
เอาละครับ
เดี๋ยวแรกเขาชนะเลยนะ เดี๋ยวแรกชนะเลยใช่อิหร่าน
เกมนะครับ ลูกนี้ลูกเกมนะครับ ลูก match point ได้หรือไม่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 ได้ได้หรือไม่ เรียบร้อยโอ้โหไม่ครับโอ้โห อ้าว ต่ออายุให้กับเลบานอนครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่ 12-20 ครับ เอาใจช่วยเลบานอนอ้าวตีตื้นขึ้นมาเลบานอนสู้สู้ เลบานอนเสิร์ฟมา อิหร่านรับได้ under ให้กับเพื่อนแล้วก็ตบเบาๆเอา ยังได้ยังได้ยังได้ตบขึ้นมา เอ้ยอ๋อ ครับในที่สุด
The second set Iran won, while Lebanon won with a score of 21-12. The result of the match, Iran won, while Lebanon won with a score of 2-0.
ก็ อิหร่านเป็น แชมป์เอเชียในรุ่น U19 ปีนะครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่ 2 ทีมอิหร่านชนะทีมเลบานอนด้วยคะแนน
วอลเลย์บอลชายหาด
21-12 สรุปผลการแข่งขันทีมอิหร่านชนะทีมเลบานอนด้วยสกอร์ 2-0 เซตค่ะ
Congratulations on your success in achieving those goals.
ต้องชมคู่ต่อไปนะครับ
The champion is Iran 1.
หญิง ไทยนะครับ หญิงไทยได้ชิงชนะเลิศกับออสเตรเลียครับ
แชมป์แห่งเอเชียทีมชายนะคะก็คือทีมอิหร่านนะคะรองอันดับหนึ่งก็คือทีมเลบานอน2ค่ะ
The first runner-up, Lebanon 1, and the second runner-up is Thailand.
ค่ะและในคู่รายการต่อไปนะคะเป็นการชิงชนะเลิศระหว่างทีมออสเตรเลีย 1 และทีมไทยแลนด์ 1 นะคะ เรามาช่วยกันเชียร์เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมหญิงทีมชาติไทยนะคะ ซึ่งทีมนี้ก็เคยเป็น